ตอนนี้ก็ทำเป็นบ่อพักน้ำนะครับก็หรือว่าเรียกเป็นว่าธนาคารน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังจะเสร็จนะครับ ก็ ขุดเป็นบ่อใหญ่นะครับ เป็นธนาคารน้ำนะครับ โอเค ก็ตอนนี้กำลัง สำหรับบ่อนะครับ ก็เกิน 90%แล้วเดี๋ยวจะปรับแต่งขอบสระนะครับ โอเคนะครับ บ่อนี้ก็สำหรับเป็นกักเก็บน้ำไว้ในยาม แห้งแล้งนะครับ ก็จะใช้น้ำทั้งหมดนะครับ ในพื้นนาแห่งนี้นะครับ พื้นนาแห่งนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ดูนะครับ จะเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ อันนี้ จากสระ นะครับ จากสระใหญ่นะครับ จากสระใหญ่ ครับ ก็จะเป็นพื้นนา พื้นนาเล็กนะครับ น่าจะเป็นอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ 20คูณ29 30 เมตรนะครับ นาแต่ละไร่นะครับ นาแต่ละ พื้นที่นะครับ นาแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ อีกล็อกหนึ่งครับ อีกล็อกที่สองนะครับ จากนานะครับ พื้นนาหนึ่งล็อกนะครับหนึ่งล็อกจะเป็นพื้นนาแบบนี้นะครับ จะปรับเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ในพื้นนาในล็อกนาแต่ละล็อก จะมีร่องน้ำนะครับ จะมีบ่อน้ำของในตัวมันเองนะครับ จะเป็นคูคลองร่องน้ำเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ นะครับ ที่ทำนะครับ <coughs> สำหรับฝั่งคันนี้นะครับ ฝั่งคันนี้นะครับ จะมีความกว้างครับ4 เมตรนะครับ พื้นที่4 เมตรแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่การทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลูก ต้นไม้ยืนต้น ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ที่พืชผลทางการเกษตร ในพืชเขาเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ สำหรับ เศรษฐกิจในร่องนานะครับร่องนาครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับดูนะครับ ครับสำหรับ ร่องน้ำนะครับ ในพื้นนานะครับ ถึงฤดูการทำนาก็จะทำนานะครับ ในแห่งนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็น ทำปลูกพืชผลทางการเกษตรไม่ใช่นะครับ จะเป็นการทำนานะครับ การทำนาแต่ละครั้งนะครับ ก็จะใช้เป็นนาดำ ทั้งหมดนะครับ ทำนาดำนะครับ แล้วพอนาทำนาเสร็จดำนาเสร็จ ต้นข้าวตั้งต้นได้นะครับ ก็จะปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาในนาข้าวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ปล่อยปลาในนาข้าวนะครับ ก็ลงไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ คือเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ เวลาปล่อยปลาลงไปปุ๊บน้ำก็จะปล่อยน้ำลงมาให้เต็มคันนานะครับ ให้เป็นเลี้ยงข้าวในนานะครับ ให้เลี้ยงข้าวในนาทั้งหมดทุกพื้นที่นะครับ สำหรับ ปลาก็จะวิ่งหากินตามนาข้าวนะครับ ไปกินตามธรรมชาตินะครับ สำหรับร่องน้ำลึกตรงเป็นบริเวณนี้นะครับ จะเป็นร่องน้ำลึก เพื่อให้นะปลาได้ครับวิ่งมาอาศัยแล้วก็อาศัยในยามฉุกเฉินที่เขาจะวิ่งหลบหนีภัยนะครับ เวลากินอาหารเขาจะวิ่งไปที่ตามพื้นนานะครับ พื้นนาข้าวนะครับลักษณะนี้นะครับ สำหรับคูคนานะครับ ฟังจากคูคนาคันนี้นะครับ ก็ขยายเป็นอีกเป็น3 เมตรนะครับ3 เมตรเพื่ออะไรเพื่อเป็นการ ปลูก พืชผลทางการเกษตร เป็นเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าต้นหอม หอมกระเทียมตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรต่างๆนะครับ คือทุกอย่างนะครับอยู่ในพื้นบริเวณแห่งนี้นะครับ จะเพื่อทำเพื่อ เป็นการอยู่รอด ในชีวิตประจำวัน และก็เสร็จจากนั้นก็นำไปขายนะครับ เป็นเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ฝั่งนี้นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้กำลังเริ่มครับ สุดคะนานะครับ สุดคะนานะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ ที่ผมปรับมาก็คือประมาณอยู่ที่3 ไร่ 3 งานนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมปรับพื้นที่ทั้งหมดเลย ปรับในครั้งเดียวนะครับ คันนาครับตรงดิ่งเลยครับ ดูครับ นะครับ <coughs> กำลังทำคูคันนาทำ บ่อสระใหญ่ นะครับดูนะครับที่ผมทำ ครับนี่เป็นอีกหนึ่งนะครับ ที่พืชผลทางเกษตร <coughs> เขาเรียกว่าที่ผมตั้งโครงการนี้ว่าเป็นโครงการเกษตรเจนใหม่ นะครับ โครงการเกษตรเจนใหม่นะครับ ไอ เรื่องที่ผม ตั้งเป็นอันนี้หน่อย ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จโครงการจริงๆแล้ว ผมจะได้ทำดำเนินการเรียนให้แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ให้พี่น้องได้ดูว่าตอนนี้คือโครงการเกษตรเจนใหม่กับโครงการทฤษฎีใหม่ หรือโครงการอะไรล่ะเศรษฐกิจพอเพียง หรือของไส้ไก่นะครับ จะคิดแต่ว่าแตกต่างกันมากเลยครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ จะทำการเกษตร จะทำการ ทุกพื้นที่จะต้อง ไม่เป็นที่ว่างนะครับ คูคะนาเล็ก ๆ ก็จะใช้ปลูก ต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรต่างๆ ก็คือปลูกเลี้ยง ไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมูก็ได้นะครับ อยู่ในแห่งนี้ครับ โอเคนะครับ สำหรับนี้ก็คือผมจะชี้แจงให้ฟังในแค่นี้ครับ